อ่าปลูกยางกี่ต้นต่อไร่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ใช่ไหมครับ
นี่แหละ
เนาะทางรายการเราก็เลยจัดข้อมูลตรงเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้เนี่ยเกษตรกรได้เรียนรู้ได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้อ่ะเชิญครับคุณต้น
จริงๆเนี่ยคือเราเราก็ลงพื้นที่มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีข้อมูลในการลงสวนยางเยอะนะ
ตอนนี้
เป็นพันๆแปลงอ่ะ จากข้อมูลเนี่ยแม้กระทั่งข้อมูลแปลงต้นแบบเองเนี่ยครับ เราลองมาทำตัวเลขดูเนี่ย ได้ข้อมูลที่ที่น่าเอามาคิดต่อครับว่าตกลงว่าจำนวนต้นต่อไร่เท่าไหร่เนี่ยมันน่าจะเหมาะ ใช้คำว่ามันน่าจะเหมาะนะ โดยระหว่างแถวเนี่ยผมคิดว่าเป็นแล้วเป็นระยะเจ็ดเมตรเนี่ยทุกท่านปลูกอยู่แล้วระยะเนี่ยเจ็ดเมตรเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับ จากข้อมูลที่ผมมีอยู่ในมือตอนเนี้ยผมเห็นด้วยกับเจ็ดเมตร แต่ผมไม่เห็นด้วยกับระยะระหว่างต้น
ครับ
ระยะระหว่างต้น บางท่านปลูกสองเมตรห้าสิบ บางท่านปลูกสามเมตร ระหว่างต้น ถ้าปลูกสองเมตรห้าสิบ กางแขนออกมันก็ชนกันแล้วนะ
ก็ก็ก็ชนต้นพอดี
แล้วลากยางมันจะไปทางไหน แล้วกิ่งก้านมันจะไปทางไหน มันชนกันไปหมดเลย นั่นนั่นคือปัญหานะ คือมันแออัดไง เวลายางมันโตมากๆเนี่ย อายุประมาณสักสิบสองปี สิบห้าปีอะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าปลูกชิดกันมากๆเนี่ยมันจะมีมันจะมีปรากฏปฏิกิริยาปรากฏการณ์บางอย่างคืออีกต้นหนึ่งใหญ่อีกต้นหนึ่งเล็กนะ ใช่ใช่
พอพอต้นถ้าต้นใหญ่มันใหญ่กว่ามันก็สามารถกินอาหารได้เยอะกว่ามันแข็งแรงกว่ามันก็คุมต้นเล็กไว้ได้ต้นเล็กก็ไม่ขึ้น
ถูก จบเลย ถ้าอีกต้นหนึ่งคลุมอีกต้นหนึ่งได้นี่จบเลยนะ จบยังไงครับ การสังเคราะห์แสงเนี่ยมันเป็นการสร้างเนื้อไม้ส่วนหนึ่งฮะ
ครับ
ดังนั้นต้นจะโตไม่โตเนี่ยสังเกตดูเถอะต้นไม้ที่โตดีกว่าเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ได้รับแสงมากที่สุด อาจจะเป็นว่า ระยะเนี้ยเป็นระยะที่ผมคิดว่าไม่มากและน้อยจนเกินไป อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นข้อมูลของของทางเรา โดยมีเหตุผลประกอบด้วยนะ ว่าทำไมระยะ
ครับ
เจ็ด เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ จึงเหมาะสม อันนี้สามารถปลูกระยะนี้สามารถปลูกได้ สองห้าหนึ่ง ก็ปลูกได้นะ หกร้อย ก็ปลูกได้ แล้วคราวนี้ถ้าปลูกระยะเนี้ยในหนึ่งไร่เนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
Okay.
หกสิบห้า ต้นต่อไร่
ครับ
โดยมีเหตุผลประกอบ สาม เหตุผลเนี่ยเรียงลงมาเลย
อ่า
ผมมีเหตุผลประกอบตามนี้นะครับ ทำไมต้องปลูกระยะ เจ็ดคูณสามจุดห้า เมตร และได้ หกสิบห้า ต้นต่อไร่
ครับผม
อ่าเหตุผลที่หนึ่ง คือในเรื่องของการประหยัดเวลาและแรงงานด้วย
ประหยัดเวลาและแรงงาน
ครับ
คือถ้าแปดสิบต้นก็กรีดนานขึ้น
นานขึ้นแน่นอนนะครับ
อ่าถ้าหกสิบห้าต้นก็ประหยัดเวลาลงมาอีกมันจะเร็วขึ้น
เร็วขึ้นและก็ใช้แรงงานน้อยลง อย่าลืมนะครับว่าต้นทุนหลักในการผลิตน้ำยางเนี่ยคือแรงงานนะครับพ่อหมอ ถ้าเราจ้างกรีดเนี่ยถึงขั้นแบ่งครึ่งเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือค่าแรงงานเลยนะ ถ้าเราพูดถึงสวนยางคือธุรกิจเนี่ยค่าปุ๋ยเนี่ยน้อย ผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่ค่าแรงงานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในการผลิตน้ำยาง หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นค่าแรงงานไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของแรงงานในเรื่องของเวลาเนี่ยถ้าคุณคิดเป็นเงินเป็นทองเนี่ยหรือคิดเป็นธุรกิจเนี่ยมันคือส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งคือ
แต่เกษตรกรเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณต้น
ยังไงอะ
การลงทุนไม่มีการวางแผนไงครับ
ค่าแรงงานตัวเองไม่คิดใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปัญหาดังนั้นเนี่ยเหตุผลข้อแรกเลยครับคือในเรื่องของการประหยัดเวลาและแรงงานบางท่านบอกกรีดฉันกรีดยางคนเดียวเลยสิบไร่เนี่ยโอ้โหถ้าสิบไร่ไร่ละแปดสิบต้นนี่แปดร้อยต้นกับหกร้อยห้าสิบต้นนี่ก็เสร็จเร็วผิดกันนะ
ครับ ครับ เป็นชั่วโมง
โอเคอันนี้คือเหตุผลสนับสนุนข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยถ้าจำนวนต้นประมาณเนี้ยผลผลิตน้ำยางสูงกว่าต่อต้นนะ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับต้นยางที่มีพื้นที่ในการรับแสงมากขึ้นย่อมผลิตน้ำยางได้มากขึ้นครับน้ำยางเกิดจากการสังเคราะห์แสงนะครับอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นวิชาการอยู่แล้วดังนั้นถ้าพื้นที่ในการรับแสงมากขึ้นก็คือทรงพุ่มเขาใหญ่อะเขารับแสงได้มากขึ้นอะ
ครับ
ยังไงซะเขาก็ผลิตน้ำยางได้มากขึ้นนะครับอันนี้คือเหตุผลสนับสนุนไอการสังเคราะห์แสงได้มากขึ้นมันเกิดจากอะไรใบมันมากขึ้นถูกต้องไหมฮะปลูกห่าง
ถูกต้อง
ใบย่อมมากขึ้นนะครับมันถึงสังเคราะห์แสงได้มากขึ้นอันนี้แหละมันจะทำให้น้ำยางเพิ่มมากขึ้นเองอันนี้ผมพูดต่อต้นนะพ่อหมออาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นจำนวนแปดสิบต้นเก้าสิบต้นพอคูณไปคูณมาแล้วมันจะไม่ได้พอๆกันเหรอ
ใช่ไงเพราะว่าจำนวนต้นมันเยอะ
สมมติว่าจำนวนหกสิบห้าต้นได้น้ำยางมากขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ว่าจำนวนต้นยางเยอะได้น้ำยางน้อยลงมาอีกหน่อยนึงพอคูณกันแล้วได้เท่ากันก็จะเสียเปรียบผมข้อหนึ่งเขาเสียผลประโยชน์ผมแน่ผมประหยัดแรงงานกว่าผมประหยัดผมทำงานเร็วกว่าเออ
เร็วเร็วกว่าด้วยแล้วก็ในเรื่องอื่นมีอีกไงในเรื่อง
มีนี่ข้อสามข้อสามข้อสาม <laughs> เหตุผลข้อที่สามที่สนับสนุนก็คือคือไม่สิ้นเปลืองธาตุอาหารครับเกษตรกรต้องเข้าใจก่อนว่าปุ๋ยหรือธาตุอาหารที่เราใส่ไปเนี่ยสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยไปร้อยบาทต้นยางที่ดูดซึมขึ้นไปทางรากเนี่ยเจ็ดสิบบาทเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรฮะเขาไปสร้างการเจริญเติบโตทางลำต้นทางใบทางกิ่งทางรากเหลือแค่สามสิบบาทเขาถึงเอามาผลิตน้ำยางให้เราผมถามว่าถ้าจำนวนต้นเยอะเนี่ยมันเอาไปต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
มันก็เปลืองปุ๋ยสิ
ต้องยิ่งจำนวนต้นยิ่งเยอะต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะถ้าใส่ปุ๋ยน้อยไม่พอกินดังนั้นพอแย่งกันคนมันเยอะต้นมันเยอะคือแปดปีควรจะได้กรีดก็ไม่ได้กรีดอ่ะก็รอไปเก้าปีสิบปีอย่างเงี้ยคือเราสังเกตได้เลยที่ปลูกกี่ทีจำนวนต้นเยอะๆเนี่ยจะโตค่อนข้างช้าเพราะอะไรครับเขาเอาปุ๋ยและธาตุอาหาร
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลี้ยงต้นหมดมันแย่งกันกินเกษตรกรไม่เข้าใจกันว่าตกลงน้ำยางมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากธาตุอาหารประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเกษตรกรจะไม่เข้าใจตรงนี้แต่ตรงนี้เรา
Okay.
ใช่
อธิบายแล้วว่าปุ๋ยที่เราใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้กินปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาไปผลิตน้ำยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาเอาไปผลิตน้ำยางแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะต้องเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเลี้ยงรากให้สมบูรณ์ก่อน เหลือก็ถึงเอามาผลิตน้ำยางข้อมูลตรงนี้ถ้าสามารถเอาไปปรับใช้กับในสวนได้สักน้อยสักน้อยนิดสักหนึ่งข้อก็ยังดี
ครับ ครับ
แค่นี้ก็ก็ดีแล้ว